ปูครับ เยอะเลยฝนตกเมื่อคืน
ไม่ช่วยเก็บหรอกเด้อจะโดนหนีบ
ตัวเล็กตัวใหญ่เยอะเลยครับ
อู้มาแล้วมาแล้วตรงนั้นตรงนั้น นั่นแหละ จะดีใจทำไมเยอะจัง
นี่ โอ้ กะว่ามาดูนาเฉยๆครับ ปูออกเต็มเลยครับ
Wow.
พ่อ
ครับผม
พ่อตัวหนึ่ง อู้
กันอย่าลง
พ่อนั่นน่ะ นู่นไกลๆนู่นด้วย หนูแค่ดูปู
จับว่าอารามโอ้เลยค่ะเอากระดามรวด
นู่นไปหาพ่อแล้ว ไปไหน
นี่ครับโอ้กำลังตำมะละกอเนี่ย
มะละกอ
ป้า
ไอ้สักไม่จบ
ปูนี่ตัวอะไรตัวอะไรวะ ตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้
กระด้ามบ่
โอ้ย
จับบ่
กระดานตัวอะไร
นี่มือปวงสวยว่ะปวงหินไหนครับ
ตัวอะไรเนี่ย
ไข่อะไรไม่รู้
มันจะปรุงหิน เวียเจง
ตัวอะไรลอย
ปวงตุกนะเนาะ
ตอนนี้ก็ปวงแก้ม
โอ้ย โอ้
โอ้ล่องล่อง
ตันลัง
เจ๊ล่อง
กระดานตัวอะไร
ตอนนี้นี่
ตัวอะไร
ตอนนี้
จับเลื่อนข้าม
ทำไม
โอ้โอ้โอ้
ลูกไข่ นู่นมุกมุก
เอาพ่อ โอ้ยนี่มือหนู เอาพ่อพ่อ
ได้โอ้ยกระยุบมันเด้ง ได้มั่วนะบ้านอื้อหนึ่งเก็บ องฮี เนี่ยปวงซะได้โอ้ปวงแกบเมนให้นี่
ตรงแก๊บ
ไข่กบครับ
ไข่กบ
มา
โอ้ยของมันไปปวงจอทุกว่ะแสดงถ้าตึกเจริญแน่งไตรกระยุบ
เอาไปตำส้มตำ
มาตำส้มตำกินดีบ่อร่อย
เออ แล้วนำเอาอาจีรตะข้างหน่อยตรงนี้ด้วย
น้ำเหยียบข้าวทวดมาแล้ว หาปลูไหม
อ่ะติ๊กตุ้ยนะกี่ไง
ได้เยอะอยู่ครับ จับเอาแค่นี้เองครับ นี่ ได้หลายตัวเลย ดูครับ ใจอยากเอาไปเลี้ยงนะ เลี้ยงในน้ำแบบไอ้นี่นะเหมือนที่เขาเลี้ยงกันนะ โอ้ออกมาเต็มแล้วครับดูครับ จับแ
จับแค่พื้นที่น้ำเอ่งอยู่นี่แหละครับ ปูออกเยอะเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อ